นะครับ 5 ฐานพวกเราดูกำหนดการแล้วเนี่ยฐานนั้นฐานนี้ฐานนี้ฐานนั้นแต่ทุกฐานมันจะแฝงไปด้วยกระบวนการที่จะฝึกพวกเรา ในแต่ละฐานเดี๋ยวความหมายพอจบฐานแต่ละฐานพี่ๆเขาก็จะสรุปให้พวกเราฟัง ว่าพวกเราจะได้อะไรจากฐาน นะครับ ทีนี้ ของพี่สั้นๆอันนี้ เล่านิยามให้ฟังแล้วว่าสภาเด็กและเยาวชนต่างกันอย่างไร สภาเด็กและเยาวชนเกิดมาจากอะไรระดับประเทศจังหวัดและอำเภอ เล่าประวัติสภาเด็กเทศบาลนครสงขลาคร่าวๆ ให้พวกเราฟังแล้ว ทีนี้อยากจะบอกพวกเราว่าวันนี้พวกเรามาเข้าค่าย มาร่วมกิจกรรมพวกเราเป็นน้องค่าย พวกเราดูตัวอย่างพี่ๆเขาไว้ ถ้าเกิดว่าใครชอบกิจกรรม ใครชอบทำกิจกรรมใครอยากจะเป็นคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนของเทศบาลนครสงขลา ดูพี่ๆสตาฟเขาไว้ หลังจากนี้คือวันนี้เราเป็นน้องค่ายแต่วันข้างหน้าพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะมาเป็นพี่ค่ายอาจจะมาเป็นสตาฟอาจจะมาเป็นคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครสงขลาเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าใครที่รักกิจกรรมชอบกิจกรรมเป็นเด็กที่ชอบกิจกรรมคือเรียนอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำกิจกรรม คุยกับพี่ๆสตาฟเขาไว้หลังจากนี้ก็อาจจะดึงมาเป็นคณะทำงานมาเป็น คณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนของเทศบาลนครสงขลา แล้วพวกเราก็จะได้มาทำกิจกรรมแบบพี่ๆเขาตรงนี้แล้วก็จะมาเป็นรุ่นต่อไปของคณะบริหารสภาเด็ก และเยาวชนของเทศบาลนครสงขลา เพราะฉะนั้น